สวัสดีค่ะ
ด้วย
วันนี้เราจะเดินทางกันไปที่ไหนเอ่ย ไปไหนคะเกิด
ไปกันทะลักค่ะ
พุทธไปไหน
ไปกันทะลักค่ะ
ไปกันทะลักนะเพื่อที่จะไปซื้อของ เราจะมาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง พุทธสบายดีไหมวันนี้ bye bye หน่อยพุทธ
บายบายหน่อยค่ะบายบาย
พี่เกิด bye bye หน่อย อ่า ตอนนี้เราไปส่งของก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวก็จะเลยไปที่กันทะลักเลย นี่ถึงสถานที่ที่หนึ่งแล้วนะคะก็คือศรีสะอโศก
อ่ะเน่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  อ่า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 
พุทธจะไปซื้ออะไร พี่เกิร์ตจะไปซื้ออะไร <laughs> ไม่รู้เลย
คิดไม่ออกเลย
คิดไม่ออก
แต่ยังไม่ได้เลย
อ่าเดี๋ยวตอนนี้พี่เกิดกำลังเตรียมใส่หน้ากากอยู่ เดี๋ยวมัดให้ไว้ก่อนเข้าห้องน้ำก่อน
เข้าห้องน้ำน้ำ ยายชีชีตรงห้อง ยายชีชีอยู่นี่ ยายไหนก็ชีชีตรงไหน เอา คือฉี่ห้องผู้หญิง
อ่าพี่เกิดจะฉี่ไหม
ไม่ไม่ปวด มาล้างมือก่อน
ยืนก่อนยืนก่อนรอยายก่อน
รอยายก่อน แล้วพี่เก็บไปฉี่ก่อน
ไปเลยเดี๋ยวพี่จะยืนรอ โอ๊ตมานี่ ยืนรอตรงนี้ ปิดประตูหน่อยสิพี่ แหมไม่ต้องไปดูพี่เกิดชี มาออกมายืนรอก่อน
ไปพุทถ้าอยากฉี่ก็ฉี่ไปพี่ปิดแล้ว
โอ๊ตมานี่พี่เกิดชีอยู่ ขยับมา ออกมาอย่าแอบดูพี่เกิดยืนตรงนี้
ได้
สถานีสุดท้ายแวะเล่นสนามเด็กเล่นที่
เล่น
ที่ไหนไม่รู้เจอที่ไหนมาทุกที่สนามเด็กเล่น เด็กชายพุทธอันนี้เรียกว่าอะไร สนุกไหม
ลูก
นู่
กลับไหม
จะกลับไม้บ้านน่ะ
พุทธกลับไหม พุทธกลับบ้านไหม
กลับไหมบ้านพี่เกิด
ไม่
โอ้ เด็กพวกนี้อยู่บ้านไม่เคยมีบ่ บ้านมีไหมเนี่ย <laughs> มามา
ไม่ไง
นอนไหมนอนไหม นอนไหม
นั่น
จะนอนไหม ทวดด่านะ
ปวด
เที่ยงแล้ว
แล้ว ปวดนาฬิกาห้อยคนเตเป็นไงเบ้านสองบ้านสู้ดีไป
จ้าเอ๊ะ โนไปดูพี่เกิดอะไรนะ
ที่จะได้สะพาน สะพานพานพาน
หลุมซึมแก้วลืมดังตกหลุม
โรงเรียนเองมีไหมแบบนี้
ฮะ
มีไหมแบบนี้
ไม่
เหรอ อันนี้เรียกว่าอะไรสะพาน
ไปตรงนั้นซะ
อ่าวิ่งดูสิ
นี่นี่เรามาตรงนี้
เขา ไว้ให้วิ่ง อ่าลดความอ้วน ลดได้กิโล กี่กิโลแล้ว เออ อาพุทธเล่นเป็นอันเดียว อ่าส่วนกระแสส่วนกระแส เออส่วนกระแส เออ เออเออ <laughs> ส่วนกระแส
เดี๋ยวจะไปหายาย
พอแล้วพี่ไป ไปกลับกลับกลับ
ไปกลับบ้านได้แล้วตามกระเทยนั่นเร็วๆ
ไปไปไปหากินส้มตำนะไป โบราณมันเอาบนแตร่งเกินละ
เออเออ ไม่ต้องมาเอ๊ะ
นี่แบบแอะยี่ ว้า เฮ้ย
สนุกไหม
นก
สนุก
นกไหนไหนหน้าตายนกนกไหนไหนยิ้มยังไงนกไหม หันหน้ามานี่สิ อ่าเนา ดำดำปุกดอ
เออ
เออเจ๊
คอมบานตองตุกเอโจตุกนี่เองนะ เชื่อจึงตดาลเดินหน่วยซะ นู่นนู่น มาให้เล่นอีกห้านาที มี YouTube ไว้ให้เองดูแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาจับนะเนี่ยมันไม่ใช่วันเปิดเรียนนะนี่
เออรถสกัดหมดเลย เออ
เดี๋ยวนายกจะมาจับนะ
ชนหัว โอ้ย
เองจะจูงไปไหน เฮ้ย ก็ในสรอกบ้านมวยเนาะเจ๊ ปล่อยตกดึงบะฮอกตานาเต้นเจ๊ สรูล คุยเรานี่เอง <laughs> มาเรียนโรงเรียนนี้ไหม มาเรียนอยู่นี่ไหม โอ้
พอแล้วลูกไป
ไปให้เกิดเรากลับบ้าน
ไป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 กลับบ้านแล้ว อันนี้ลงมาทางนี้หายายเนี่ยลงมาทางนี้หายายไป
ใส่รองเท้าอย่า ให้รองเท้าเอง
ไปไปไปมันเงยแล้วน่ะจะไปนอนน่ะเป็นอะไรหรอกง่วงเองไม่ได้นอนเลย
นอน
นอนไหม จะนอนไหม
พวกที่อยู่ในบ้านที่
ลงทางนี้
นี่ทางลงนี่ทางลง
พวกที่อยู่ในบ้าน พวกที่ออกมาแล้ว นี่ ออกมาเข้าไป เดี๋ยวปิดประตูก่อน ลูดู
นี่ทางนี้ ไหนทางไหน ไหนหน้าต่างโอ้สวัสดีค่ะมีคนอยู่บ้านไหม
มีค่ะ
เออบ้านใครคะเนี่ย
บ้านพูดกับบ้านที่เกิดค่ะ
โอ้ ไหนห้องนอนอยู่ตรงไหนคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะเหมือนบ้านหมาเลยนะเนี่ย <laughs> เล็กๆ
ออกมาเล่นก่อนนะ
ออกมาแล้วเหรอคะ
ปิดประตูก่อน
ไม่มีห้องส้วมเลยบ้านนั่น
นั่นไงห้องส้วม
โน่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 โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวขับรถไป
มอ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 พอห้อยมอ
ไป กลับก่อนนะ
กลับก่อนเด้อ
บายบาย
บายบาย
กลับก่อนนะโค้ช
กดบายบาย
พี่ไปแล้วนะ ไป มาพอแล้วนะ ขึ้นไม่ได้โอ้ อันนี้ยังไม่ได้เล่นเลย
เนาะเสียดายเนาะ
เดี๋ยวซ้อลูกบอยเอาห้อยได้หนูเป็นงอลูกมุนเอาห้อย
พี่ยังไง
นี่ไง
กลับบ้าน
ที่อยู่ในนี้
แน่แน่
โค้ชที่อยู่ในนี้
เน่เน่มาทางเน่นี่มาใกล้ป้านี่นี่มาทางเน่นี่
ยายที่ไปไปแล้ว เออ
เออไปแล้วเด้อ อยู่เด้อ
<laughs> ไปเลยเด้อ ไปเรา <laughs> ไปพี่เกิดบายบายก่อน
บายโค้ช
เด็กไม่ยอมกลับบ้านเลย ได้ของเล่นไม่ยอมกลับบ้าน
มอมอมอจะมาแตร่มาแตร่เยอะ
ปัวยั่วเลย
มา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 ลงมาตรงนี้ ลงมาเน่เดี๋ยวยายจะอุ้มเอา
เนยได้เวลานอนแล้วมา
ถึงเวลานอนแล้วลูกมา
<laughs>
มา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 เอาขึ้นรถก่อนไปไป
มาอุ้มมาเลย อุ้มมา <laughs> ยายไล่จับพุทธไม่ยอมกลับบ้าน
มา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 
เด็กพุทธไม่ยอมกลับบ้าน
มามาไปแล้วเด้อ เดี๋ยวค่อยมาเล่นอีกมา
เดี๋ยวมาเล่นใหม่เดี๋ยวมาเล่นใหม่มา นอนก่อนเดี๋ยวมาเล่นใหม่เดี๋ยวตาพามาเล่นใหม่